วันลงคะแนนเสียงกรรมการสภาวิศวกรใกล้เข้ามาแล้วนะครับ วันที่ 8 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม ที่จะถึงนี้ ผมลงสมัครหมายเลข 23 ในนามอิสระ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เสนอตัวเป็นตัวเลือกในตำแหน่งนายกสภาวิศวกรด้วย จึงมีคำถามว่าเพราะเหตุใด และผมมีนโยบายสำคัญอย่างไรครับ การเลือกตั้งกรรมการสภาวิศวกรนี่นะครับ มักจะจัดกันมาเป็นทีมครับ เมื่อได้รับการเลือกตั้งเป็นกรรมการสภาวิศวกรแล้วเนี่ย จะได้เป็นผู้ฟอร์มทีมบริหาร สมัยที่ผ่านมาก็แบ่งเป็น2ทีมหลักนะครับ คราวนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นเดียวกัน ทีมที่ได้เสียงข้างมาก จะเป็นผู้กำหนดตำแหน่งบริหารที่สำคัญ ตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ แต่สุดท้ายก็มักจะเกิดสภาพบอร์ดเล็กบอร์ดใหญ่ ขาดเอกภาพ มีความไม่เข้าใจ มีความขัดแย้ง การทำงานของสภาวิศวกรก็ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ช้า ผมจึงเลือกที่จะสมัครอิสระนะครับ เสนอตัวเป็นนายกโดยหวังว่าจะเป็นนายกที่เป็นกลางครับ เข้าได้กับทุกทีมบริหารจัดการเพื่อให้กรรมการที่ได้รับการเลือกตั้งทุกท่าน ไม่ว่าจะมาจากทีมไหน ได้รับบทบาทสำคัญในการบริหารสภาวิศวกร โดยมีเป้าหมายสำคัญอยู่ที่สมาชิก ให้สมาชิกเป็นศูนย์กลาง และเพื่อประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับสมาชิกอย่างแท้จริงครับ การที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาวิศวกรหลายๆเรื่องจำเป็นต้องอาศัยตำแหน่งนายกสภาวิศวกรครับ เพราะว่านายกสภาวิศวกรมีฐานะเป็นประธานในที่ประชุมกรรมการสภาวิศวกร เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง นายกเป็นผู้แต่งตั้งเลขาธิการเหรัญญิก และเป็นผู้ที่ลงนามแต่งตั้งกรรมการเพื่อทำหน้าที่ต่างๆ สามารถกำหนดแนวทางการทำงานของอนุกรรมการ เพื่อให้ปฏิบัติงานในแนวทางเดียวกัน ไม่ลักลั่น มีมาตรฐาน ตรวจสอบได้โปร่งใส ผมอยากเห็นผู้ชำนาญการหน้าใหม่ๆครับ เข้ามาช่วยงานสภาวิศวกรให้มากขึ้น ที่มีทัศนคติเชิงบวก ที่จะส่งเสริมให้สมาชิกได้รับใบอนุญาตที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของตนเอง ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกในการประกอบวิชาชีพ พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเศร้าใจทุกครั้ง เมื่อผู้สื่อข่าวประกาศคำว่าสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย สังคมสับสนนะครับ กับองค์กรวิศวกรรมของพวกเรา เมื่อเกิดเหตุอุบัติภัย เรามีสภาวิศวกร เรามีวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย อาจจะยังมีองค์กรทางด้านวิศวกรรมอื่นๆอีกเข้าไปร่วมสังเกตการณ์ บางครั้งก็ดูเหมือนว่าจะแย่งซีนกันระหว่างองค์กร ต่างคนต่างให้ข่าว บางครั้งการให้ข่าวก็ไม่ตรงกัน สมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือที่พวกเรารู้จักกันดีในนามของวสท.ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2486 ไม่ใช่สมาคมวิชาชีพทั่วไปนะครับ วสท.เป็นแหล่งองค์ความรู้ทรัพยากรด้านวิศวกรรมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ผู้ที่มีความรู้ทางด้านวิศวกรรมหลายร้อยหลายพันอยู่ทั่วประเทศไทย ทำงานแบบอาสาสมัครไม่มีเบี้ยประชุม ในเมื่อเกิดสภาวิศวกรในปีพ.ศ. 2542 กรรมการสภาวิศวกรที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาควรเข้าใจประเด็นนี้ สภาวิศวกรกับวสท.ควรจับมือกันทำงาน เพื่อความก้าวหน้าของวงการวิศวกรรมเราไม่แบ่งแยกเช่นที่ผ่านมา สภาวิศวกรควรสนับสนุนวสท.เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตและจัดทำมาตรฐานวิศวกรรมใหม่ๆ ที่เป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากในยุคสมัยนี้ สภาวิศวกรควรสนับสนุนวสท.ภาค ให้มีบทบาทในการให้บริการสมาชิกในด้านต่างๆ ทั้งที่เป็นสมาชิกของวสท.และสมาชิกของสภาวิศวกร ไม่มีความจำเป็นนะครับ ที่สภาวิศวกรจะต้องจัดตั้งสำนักงานสภาวิศวกรประจำภาคต่างๆ เพราะว่าเป็นการยากที่สภาวิศวกรจะดูแลให้ทั่วถึง และเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณเป็นอย่างมากครับ มีหลายท่านก็อาจจะเป็นห่วงในเรื่องความถูกต้องของการจัดให้มีการเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่ผมอยากจะเรียนว่างี้ครับ มาถึงยุคสมัยนี้ ยุคดิจิตอลที่พวกเราพูดถึงกัน สภาวิศวกรต้องเป็นหนึ่งในองค์กรผู้นำนะครับ การเลือกตั้งในครั้งนี้กำกับดูแลโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ทำงานเป็นอิสระ และเพื่อความสบายใจเพื่อความมั่นใจในการดำเนินการในเรื่องนี้ กรรมการสภาวิศวกรสมัยที่ 7 ได้ทำหนังสือถึงกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอความเห็นหากสภาวิศวกรจะจัดให้มีการเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์ กระทรวงมหาดไทยก็ให้ความเห็นสนับสนุนให้สภาวิศวกรดำเนินการเลือกตั้งด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ หากสภาวิศวกรยังลังเลไม่ดำเนินการในเรื่องนี้จะเกิดผลเสียนะครับ เสียงของสมาชิกในการลงคะแนนเลือกตั้งกรรมการสภาวิศวกรอาจจะไม่ใช่ตัวแทนของเสียงส่วนใหญ่จากสมาชิก อาจจะมีบัตรเสียจำนวนมาก อย่างเช่นการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมา ซึ่งจะว่ากันไปแล้ว อาจจะนับว่าเป็นความบกพร่องหากสภาวิศวกรไม่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้
สมาชิกสภาวิศวกรมีสิทธิและหน้าที่ในการกำหนดทิศทางของสภาวิศวกร เพื่อเข้าสู่สภาวิศวกรยุคใหม่ ด้วยการเลือกตั้งกรรมการสภาวิศวกร ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารงานเพื่อความก้าวหน้าของวงการวิศวกรรม ดิฉันขอเป็นส่วนหนึ่งในการเชิญชวนสมาชิกสภาวิศวกรทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมในการขับเคลื่อนสภาวิศวกรด้วยการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกกรรมการสภาวิศวกรสมัยที่ 8 มีทั้งแบบ e-voting และแบบไปรษณีย์ค่ะ ลงคะแนนได้ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 นะคะ ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 และก็จะมีการนับคะแนนเสียงในวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 ค่ะ อย่าลืมตรวจสอบที่อยู่ของท่านนะคะ ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ และหวังว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนี้นะคะ จะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งหลาย ๆ เท่าตัวเลยนะคะ เพราะว่าคะแนนเสียงที่เกิดขึ้นมากนั้นนะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าสมาชิกต้องการใครที่จะมาเป็นนายกสภาวิศวกรค่ะ 1 เสียงของคุณสร้างสภาวิศวกรให้ก้าวหน้าได้ค่ะ